สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ ไอ พี เอ็ม Update กับลูกปลาสิบโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะจะมีงานอีเวนต์อะไรดีๆ มาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ คว้าสองรางวัลใหญ่แห่งปีกับรางวัลอาชาไนยต้นแบบผู้นำแห่งความสำเร็จครั้งที่หนึ่งในสาขาธุรกิจดีเด่น ที่มอบให้กับคุณนิพาพรหลอดทองหลาง กรรมการผู้จัดการบริษัทสกินมายด์คอสเม่จำกัด และรางวัล The Best Business and Product สองพันยี่สิบเอ็ด ในสาขานักธุรกิจตัวอย่างดีเด่นมอบให้แก่ คุณชูชาติหลอดทองหลาง กรรมการผู้จัดการบริษัทสกินมายด์คอสเม่จำกัด การันตีคุณภาพมาตรฐานที่ดีของบริษัทไปเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมา โดยมีคุณรติทยาถากูลธนัน Marketing Executive บริษัทสกินมายด์คอสเม่จำกัด เป็นตัวแทนในการรับสองรางวัลดังกล่าวณห้องประชุมใหญ่ ที โอ ที แจ้งวัฒนะค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอท ไซน์ เอส เอ็ม ซี สองแปด ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพราวนะคะ ลติทยาถากูลธนันค่ะ เป็น Marketing Executive นะคะ ของบริษัท Skin My Cosme จำกัดค่ะเอ่อเป็นโรงงานรับผลิตครีมนะคะ หลักๆก็จะเป็นครีมบำรุงนะคะ เซรั่ม แล้วก็กันแดดสบู่ค่ะ ใช่ค่ะ มีการตลาดแนะนำให้ด้วยค่ะเอ่อจุดเด่นก็จะเป็นในเรื่องของคุณภาพสินค้า แล้วก็บริการเป็นหลักค่ะ เราจะเน้นคุณภาพก่อนค่ะค่ะ ไม่ไม่จำเป็นค่ะ เพราะว่าของบริษัทเรานะคะ มีทีมผู้บริหารเนี่ย สิบห้า ท่านที่คอยให้คำปรึกษาค่ะ ใช่ค่ะ เรามีโปรโมชั่นค่ะ เริ่มต้นสำหรับทำแบรนด์นะคะ เริ่มต้นที่ ห้าสิบ ชิ้น ห้าพันหกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ใช่ค่ะ มีแนะนำให้ด้วยค่ะ ได้ค่ะ จริงๆ เรามีสูตรมาตรฐานที่ขายดีอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าลูกค้าต้องการพัฒนาแล้วต่อยอดขึ้นไปเนี่ย เราก็สามารถทำให้ได้เหมือนกันค่ะ เอ่อ เอ อี ซี ใช่ไหมคะ ก็มีการช่วยในเรื่องของการส่งออกด้วยค่ะ มีรองรับค่ะ ค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถ add ไลน์นะคะ แอท เอส เอ็ม ซี สองแปด ได้เลยค่ะ ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับงานอีเวนต์ดีๆที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการ ไอ พี เอ็ม Update ลงแล้วนะคะ ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ